โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันในรายการ วาโร Talk อี พี ที่ แปด แล้วนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าช่วงนี้ วาโร Talk นี่ออกรัวๆนะครับ ใช่ไหมครับจานเอ
ใช่แล้วครับ
อ่า วันนี้เลยครับผม เราอยู่กันในหัวข้อ เจ็ด วิธีนะครับ ที่ทำให้คุณหลุดนั้นหลุดจากอ่า rank Sil แล้วก็ rank Gold นะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยที่ส่วนส่วนใหญ่นะ ก็จะอยู่ประมาณ Bronze Sil Gold เนาะแต่ว่าจาก Bronze ขึ้นมา Sil ไม่น่ายากไหม หรือว่าใช้หลักการเดียวกัน อ่า พอได้พอพอได้เนาะสำหรับคนที่เอ่อคอนเทนต์เนี่ยจริงๆสำหรับคนที่แบบแบบว่าเล่นมานานแล้วแล้วก็แบบว่ายิงเก่งพอสมควรอะไรเงี้ย เคยเคยเคยเป็นไหมแบบบางทีเวลาเราเล่นแล้วเราแบบว่า นึกในใจว่าแบบเฮ้ยกูก็เล่นดีนะอะไรเงี้ยเราก็เล่นดีนะ แต่แบบว่ายิงได้นะ แต่ทำไมมันถึงไม่ชนะ kill เยอะแบบ top frag อะแต่แพ้อะไรเงี้ยเออก็วันนี้จะมาแนะนำเจ็ดวิธีนะครับ ที่ทำให้คุณหลุดจาก rank Sil rank Gold แน่นอนครับ แต่ว่าจะเป็นวิธีที่แบบ จะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้ แต่ว่าใครสนใช่ไหมเออตามนั้น ก็เดี๋ยววันนี้เราจะให้อาจารย์เอมาอธิบายกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในหัวข้อแรกนะครับผมหัวข้อแรกนะครับ ก็ instant lock นะครับผมจะตัวละครเลือกตัวละครที่สามารถทำแต้มได้เองนะครับ หรือก็คือเลือก duelist นั่นแหละอ่า อยากให้อาจารย์เออธิบายหน่อยว่าไอเลือก duelist เนี่ยการเล่น duelist เนี่ยมันจะดียังไง มันจะทำให้เราหลุดจาก rank นี้ได้ไงครับ
โอเคนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็อยากจะแก้ไขคุณเพชรนิดนึงนะครับ ว่ามันไม่ได้มีแค่ตำแหน่ง Duelist นะครับที่ทำให้เราชนะครับ มันมีอีกประมาณสองตำแหน่งนะครับ ที่ถ้าเราเล่นด้วยเนี่ย โอกาสชนะ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ
อ่า
ก็นอกจาก นะใช่ นอกจาก Duelist แล้วมีอีกสองตำแหน่ง ตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่ง Smoke ครับ เป็นตำแหน่งที่สำคัญในการ control controller เกมมากครับ สมมุติว่าเราเนี่ยปล่อยให้คนอื่นละกัน ปกติเรา solo rank นะ เราปล่อยให้ผู้เล่นคนอื่นหยิบไป บางครั้งเขาอาจจะ smoke ได้ไม่ได้ประสิทธิภาพ หรือเขาอาจจะ smoke ในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่ามันเล่นยาก การที่เราหยิบ smoke เป็นของตัวเองนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ดีและมันเป็นความเห็นแก่ตัวพอสมควร เพราะว่าเรา smoke ให้ตัวเราเล่นนะ มันจะเพิ่มทำให้โอกาสที่เรายิงมากขึ้น สมมุติว่าถ้าสมมติว่าเราแบบว่า เราหยิบ Duelist ใช่ไหม เราเล่น Jett ถ้า smoke smoke ไม่ดีแล้วเราเข้า site เนี่ยหมายความว่าโอกาสตายเนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่า smoke ไม่ยอมปิดในจุดมุมบอร์ดต่างๆ ที่ Duelist ไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือว่าอาจจะเป็นการเสีย timing ขึ้นมาได้ครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง Sentinel นะครับ ตำแหน่ง Sentinel แน่นอนนะครับว่าการกันหลังเนี่ยเป็นหนึ่งใน สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาถ้าสมมติว่าเราเป็นฝั่งบุกนะ แล้วการที่เราเข้ามาในใน site ไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้ทีมฝั่งนู้นอาจจะดันด้านหลังมา ซึ่งถ้าสมมติเราขาดตำแหน่ง Sentinel ไปเนี่ยก็คือตำแหน่งกันหลังไปทำให้โอกาสแพ้เยอะขึ้น เพราะว่าเราจะโดนกดดันจากข้างหลังนะ ที่พยายามที่จะ ตีเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราเสียพื้นที่เล่นนะครับ ซึ่ง การกดตำแหน่งพวกนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อ่ะข้อดีแรกของการกดตำแหน่ง duelist นะครับหนึ่งคือคุณเป็นคนเปิด site คุณก็จะรู้ตัวว่าอ่ะเนี่ยฉันหยิบมาเนี่ยฉันเปิด site ได้แน่นอน ฉันสามารถเข้าไป ใน site ได้อย่างแน่นอน สามารถทำเกมหรือฉันยิงแม่นอ่ะมันก็เป็นข้อดี ข้อเสียที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะ controller ที่เราไม่รู้จักเนี่ยเขาอาจจะ smoke ได้ไม่ดีพอสมควรอ่ะเป็นข้อเสียลองชั่งน้ำหนักดูแต่ละตำแหน่งที่เราเลือกเนี่ยมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมรับได้มากแค่ไหน อ่ะต่อไปตำแหน่ง smoke แน่นอนครับ พอเรา smoke แล้วเราไม่มีเราไม่มีคนเข้าเนี่ย การ smoke ไปมันก็อาจจะไม่มีความหมาย แต่ข้อดีคือเราสามารถ control เกมได้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่ง controller เนาะเรา control เกมได้เลยว่ารูปเกมจะออกมาเป็นแบบไหน เราอยากให้เพื่อนเดินไปในทิศทางไหน หรือไม่อยากให้เดินไปทางไหน เรา smoke ได้หมดเลย นะต่อไปเป็นตำแหน่ง Sentinel นะครับตำแหน่ง Sentinel เนี่ยโอกาสที่จะทำให้ทีมชนะคือ เราเนี่ยสามารถประคองทีมจนทีมสามารถเข้า site ได้ โดยที่ทีมไม่ตายก่อนก่อนที่จะออกไป peek หรือว่าเปิด site ก็คือ Sentinel เนี่ยจะคอยตัดหรือคอยหลอกล่อศัตรูว่าเฮ้ย ว่าสมมุติว่าเพื่อนจะเข้า B อย่างเงี้ย site A เนี่ย Sentinel อาจจะไปตีตีหลอกอ่าทำให้เพื่อนเข้าง่ายมากขึ้น ข้อเสียคือถ้าสมมุติว่าทีมไม่เข้าเลย มันก็จะทำให้แพ้ไปโดยปริยายนะครับ ก็คือทีมนิ่งอะไรแบบนี้ คุณเพชรคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
นะผมคิดว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็ มันอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่ทำให้เราขึ้น rank ได้น่าจะไวสุดละ ถ้าสมมุติว่าเรามีพื้นฐาน aim ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคที่จะพูดในวันนี้เจ็ดข้อเนี่ย ต้องมีพื้นฐาน aim ที่ดีในระดับหนึ่งนะอ่ามันจะต่างจากคลิปก่อนๆที่แบบไม่ไม่ต้องมี aim ดีมากก็ได้อะไรเงี้ยก็ค่อยๆฝึกไปแต่อันนี้คือต้องมี aim ดี ถึงจะสามารถทำแบบที่โค้ชเอสอนได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปต่อในหัวข้อที่สองกันเลยนะครับผมหัวข้อที่สองก็คืออย่าเป็นคนแรกที่ตายครับผม
โอเคครับ ก็คือความหมายคือสมมติว่านะครับ สมมติว่าเราเนี่ยอ่ะสมมติว่าข้อแรกเนี่ยอ่ะการล็อกตัว สมมติว่าเราเลือก duelist มาละ duelist เนี่ยก็คือการเปิด site ใช่ไหมครับ คือการเปิด site เนี่ยมันมีอยู่หลายรูปแบบหลายวิธี แต่ทุกคนน่าจะเห็นกันก็คือ การที่เราพุ่งไปใน site เพื่อที่จะเคลียร์ site นะอันนั้นคือวิธีปกติ ซึ่งวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีพื้นฐาน basic นะ ข้อเสียคือ โอกาสที่เราตายเนี่ยแทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ด้วยความที่ถ้าเรากดโซโล่นะเราเพื่อนร่วมทีมเราไม่ได้พูดคุยด้วยเนี่ย โอกาสที่เราตายมีมีสูงมากเพราะว่าอ่ะแน่นอนคุณไม่ได้บอก smoke คุณไม่ได้บอกตัวจ่ายของว่า เฮ้ย เข้าไหม จ่ายให้หน่อย อา ซึ่งพอเราตายคนแรกปุ๊บ เราก็รู้อยู่ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีฝีมือพอสมควร แล้วเรารู้ว่าคนในทีมเนี่ยยิงไม่ได้แน่นอน แล้วการที่เราตายคนแรกหมายความว่า คุณก็จะรู้ไปโดยปริยายเลยว่า คุณแพ้แน่นอนราวนั้น อา และอย่างต่อไป การที่เราตายคนแรกไม่ได้หมายความว่าเป็นการโยนเกม หรือว่าเราอาจจะเล่นได้ไม่ดี แต่เข้าใจได้ว่าการที่เราเป็น Duelist แล้วเราเข้าไปเปิด site เนี่ย หมายความว่า คืออารมณ์เหมือนเรา เราเป็นตัวล่ออะ สมมุติว่าศัตรูเนี่ยถือปืนจ่อไว้อยู่หน้า A Main แล้ว Duelist ดิ เอ่อ อะไรอะ พุ่งเข้าไปใน site หรือว่าเปิด site เข้าไป ทุกเป้าเนี่ยก็จะหันไปหาดู Duelist อ่า เป้าที่เคยจ่ออยู่หน้า A Main นะ ก็จะหันไปหา Duelist แล้ว หมายความว่าหน้า A Main เนี่ยศัตรูไม่ได้ดูแล้ว เรา คนที่ตามมาสามารถตามเข้ามาได้ เพราะฉะนั้น การที่เข้าไปคนแรกแล้วตายก่อน มันไม่ได้หมายความว่าโยน ไม่ได้หมายความว่าเราเล่นไม่เก่ง แต่มันหมายความว่าคือเราทำเพื่อทีม คือบางคนเนี่ยไม่เข้าเลยด้วยซ้ำนะถึงจะเป็น Duelist เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเจอเพื่อนร่วมทีมที่เข้าไปเปิด site แบบเนี้ย คุณต้องเข้าใจเขาด้วยว่า เฮ้ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาในการเปิด site ถึงแม้ว่าเขาจะพุ่งเข้าไปตาย แต่ว่าคือบางครั้งมันคือสไตล์การเล่นของเขา คือเขาไม่ได้ตั้งใจโล โยนหรอก เขาแบบ เขาการที่เขาเปิด site มันคือการทำตามหน้าที่แล้ว อา เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องแบบว่ารับมือกับเพื่อนร่วมทีมแบบนี้
เอาละครับผมก็ไปกันที่หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นหัวข้อที่สามนะครับ ผมมันอาจจะฟังดูแบบแย่เห็นแก่ตัวนะ แต่ว่าแหม่มันจำเป็นจริงๆครับ ก็คือการใช้เพื่อนนะเป็นเหยื่อนะครับ หรือว่าการ baiting นั่นเองนะครับผมก็อยากจะให้อาจารย์เออธิบายข้อนี้หน่อยครับ
อืม ก็คือข้อเนี้ยนะครับ คือผมบอกจริง ๆ ว่า บางครั้งเราต้องทำเพื่อที่จะชนะครับ คือสมมุติว่าเราเนี่ย เราเล่น Duelist ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เพื่อนร่วมทีมไม่ยิง ไม่ทำอะไรเลย บางครั้งเราก็นั่งรอให้เพื่อนตายก่อน เพื่อที่จะได้รู้ตำแหน่งศัตรู สมมุติว่า ปกติแล้วเนี่ย Sentinel เนี่ย จะเป็นตัวที่หาข่าวนอก site ใช่ไหมครับ แล้ว Initiator เนี่ยก็คือตัวหาข่าวที่เราจะเข้า site นั้น หรือว่าหาข่าวเพื่อที่จะดูข่าวใน site อื่น ๆ ไป หรือพื้นที่อื่น ๆ ถ้าสมมุติเนี่ย ทีมเนี่ยไม่มีใครทำหน้าที่ หรือไม่มีใครทำอะไรเลย อาจจะอยู่ใน เอ่อ ห้องที่ rank ไม่ได้สูงมาก ทีมก็อาจจะใช้ skill ไม่ค่อยเป็น อาจจะหาข่าวได้ไม่ค่อยดี สิ่งที่เราทำได้นะครับ คือการทำให้ตัวเพื่อนนั่นแหละ คือการหาข่าวครับ สมมุตินะครับ คุณปล่อยให้เพื่อนเดินเข้าไปใน site คนเดียว คุณ ตอนที่ศัตรูยิงเพื่อน คุณก็จะรู้แล้วว่าศัตรูอยู่ไหนครับ นั่นแหละคือการหาข่าวที่ดีที่สุดใน ระดับ rank ระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับ คือการหาข่าวด้วยเพื่อนของเรานั่นเองครับ ผมบอกเลยวิธีเนี้ยชนะแน่นอนครับ ถ้าคุณยิงแม่น แทบจะรับรับประกันการันตีเลยว่า win นั้นจะชนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ข่าวแบบชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะปล่อยให้เพื่อนเข้าไปตายก่อน แล้วคุณค่อย peek ยิงเป็นระดับที่สอง ฝั่งศัตรูอาจจะ reset เป้าไม่ทันก็ได้ หรือคุณอาจจะรอให้เพื่อนตาย แล้วคุณอาจจะรอในมุมที่ศัตรูอาจจะคาดไม่ถึง อ่ะ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ คือมันอาจจะฟังดู เอ่อ แย่ไป แต่ว่าคือเราเล่นเกมเพื่อที่จะชนะนะ เราต้องใช้ทุกวิธีการ หรือทุกวิธีทางที่จะทำให้เราชนะ ใช่ไหมครับคุณเพชร
ถูกถูกต้องครับผมก็จริงๆวิธีนี้มันเหมือนจะเป็นวิธีที่แบบว่าเห็นแก่ตัวมากๆนะแต่เราก็ถ้าพูดตรงๆแบบไม่โลกสวยแบบว่าไม่แบบไม่อวยจนเกินไปก็คือ ทุกวันเนี้ยที่เรากดแรงอยู่เราก็เจอกันทุกวันนะ คนที่แบบเบ็ดเพื่ออะไรเงี้ยเออมันก็มีบ้างนะ ก็อยากจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรให้ข้อสังเกตว่าคนที่จะใช้วิธีเนี้ย ก็คือเราก็ต้องมั่นใจใน aim พอสมควรอ่าเราก็ต้องแบบ มีความเข้าใจในเกมอ่ะเออว่าแบบเราจะ bait ยังไงให้มันได้แต้ม bait ยังไงให้มันได้ kill อะไรเงี้ยสุดท้ายถ้าเรา bait ชนะแล้วทีมชนะ เพื่อนก็ได้แต้มเราก็ได้แต้ม win-win นะครับผมแต่ถ้าแพ้นี่ก็ก็เตรียมโดนด่านะอ่าโอเคครับผมต่อไปเรามากันในหัวข้อที่สี่นะครับผมก็คือการเล่นเพื่อแต้ม R ของเรานะครับผม ก็อยากจะให้ จานเอจริงๆทุกอย่างอะมันก็เล่นเพื่อแต้ม R แหละแต่แบบวันนี้เพื่อเล่นเพื่อแบบสถิติเอ่อ kill death เราอะไรเงี้ยอ่าอยากจะให้อาจารย์เออธิบายตรงนี้หน่อย
ส่วนตัวนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราต้องการเก็บสถิตินะ Q death หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการที่ ถ้าสมมติว่าเรากำลังจะแพ้เนี่ย เราไม่อยากลบเยอะ หรือเวลาเราชนะเราอยากบวกเยอะๆนะ ข้อแรกคือ เราจะต้อง kill ให้เยอะ อ่า choice แรกเลย ถ้าสมมติว่าทำไม่ได้เราไป choice ที่สองคือตายให้น้อยที่สุด สมมุติว่าเนี่ยเราไอ้ map เนี่ยเราเล่นเนี่ยสิบสาม win เนี่ยเราแพ้แน่นอน เราก็ตายให้น้อยที่สุดหมายความว่าคือเราวิ่ง ไปตายระเบิดก็ได้ หรือเราอาจจะวิ่งโดดลง map เพื่อที่จะให้เราไม่โดนศัตรูยิง คือเราต้องทำไงก็ได้ทำให้ศัตรูยิงเราได้น้อยที่สุด เพราะว่ามันคือสถิตินะ ยิ่งสถิติ เอ่อการตายของเราด้วยการโดนยิง ไม่ว่าจะโดนยิงจากอะไรก็ตามมันมากขึ้นมันจะทำให้แต้มเราลดน้อยลง อ่ะถ้าสมมติว่าเราทำไม่ได้ อย่างที่สามคือการที่เราทำอะไรก็ตาม หมายถึงว่า act act activity ใน map อย่างเล่นอย่างเช่นอันแรกอาจจะเก็บเก็บ orb อ่าเก็บ orb คือเก็บไอเก็บลูกแก้ว skill อ่ะอย่างที่สองคือการใช้ skill อย่างที่สามคือการซื้อปืนให้เพื่อน อย่างที่สี่คือการวาง bomb สิ่งไหนคือสิ่งที่ทำให้เราได้แต้ม R มากที่สุด หรือว่าลบน้อยที่สุดก็คือการวาง bomb หรือกู้ระเบิด เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ยิ่งเราทำเยอะ หมายความว่าไอ้พวกเนี้ยอารมณ์เหมือนว่ามันเป็นแต้มบุญน่ะ มันจะไปหักกับแต้มบาปที่มีทั้งหมด ลงมาได้ คือผมบอกเลยนะว่าการที่เราทำ activity อ่ะ ผมรู้สึกว่า มันได้มันได้อะไรมันมันได้เอ่อ rank หรือว่ามันได้แต้มมากกว่าการยิงแล้วก็การตายน้อยอีกนะถ้าการคุณไม่ได้ kill เวอร์เกินอย่างสี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะการทำ activity ใน map นี้บอกเลยว่าแทบจะ the best เลยนะ
โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับข้อสี่ก็ เอ่อคลับคล้ายคลับคาก็ไม่แบบ ไม่ไม่ dark จนเกินไปนะสำหรับข้อนี้เพราะว่าก็เป็นการทำที่แบบ การมันเป็น activity ที่ทำให้ทีมได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็เราได้ประโยชน์ด้วย ก็นั่นแหละเออ แล้วก็ เราเราไปต่อในหัวข้อที่ห้านะครับผมก็หัวข้อที่ห้าเป็นการ อ่า mute ไมค์นะ ถ้าสมมุติว่าในทีมมันเริ่มแบบที่จะแบบเอ้ยมันมันเริ่มจะ toxic แล้วอะไรเงี้ยเออเพื่อการโฟกัสนะครับผมก็อยากจะให้จาเดอธิบายตรงนี้หน่อย
โอเคครับก็เรื่องการ toxic มันเป็นเรื่องของทุกๆ map ทุกๆราวนะคุณอาจจะเจอได้ถ้าคุณเจอคนที่อาจจะหงุดหงิดหัวร้อนหัวเสียจากตาที่แล้วมานะซึ่ง ผมบอกเลยมันเป็นเรื่องที่แย่มากๆคือโดยส่วนใหญ่นะ ผมก็จะแบบแนะนำว่าเอ้ยปิดไมค์ไปเถอะไม่ต้องฟังที่มันพูดแต่ผมเชื่อเลย ว่า มี ส่วนมากนะก็ด่าคืนเลย เราบางครั้งเราก็อย่าไปยอมมันมากก็ใส่มันคืนเลยมันด่าอะไรเรามันด่ากลับเลย คือผมบอกเลยว่าแบบบางครั้งการที่เราแบบว่า โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวมันก็อัดอั้นอะเราก็ด่าคืนมันไปบ้างคือมันไม่ได้เสียหายอะไรหรอกเกม Valorant มันไม่แบนเราหรอกเพราะว่ามันฟังภาษาไทยไม่ออกเออถ้าเราพูดภาษาอังกฤษค่อยค่อยว่ากันไปเออเราก็อย่าพยายามไปด่าคำภาษาอังกฤษมากด่าแค่ภาษาไทยก็พอแล้วก็แบบ เอาง่ายๆนะสมมติว่าคุณโดนด่าใช่ไหมคุณก็ปิดปิดปิดหูฟังมันอะไม่ให้เออปิดไมค์มันอะให้มันให้มันพูดแล้วเราไม่ได้ยินแล้วเราก็ด่ามันอยู่ฝ่ายเดียวอะ บอกเลยว่าวิธีเนี้ย ช่วยคุณได้เยอะ ใช่ไหมคุณเพชรคุณเพชรน่าจะทำบ่อย
อ่าใช่ใช่ใช่วิธีนี้ช่วยได้เยอะช่วยให้อารมณ์เราดีขึ้นหรือว่าหรือว่าจริงๆจริงๆแล้วจากประสบการณ์ที่ผมไต่จากจากจากบอลขึ้นไปแพทเนี่ย เอ่อก็ต้องบอกเลยว่า บางทีบางทีเราเล่นอ่ะเราต้องการการโฟกัสอ่ะคือเกมนี้มันต้องการการโฟกัสเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะยิ่งแบบทีมแม่งยิ่งเล่นกันกากๆอยู่อ่ะเข้าใจ feel ป่ะ ซึ่ง เราก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเริ่มเล่นแล้วเหมือนเหมือนเริ่มเราทำตาม process ประมาณเนี้ย ในทุกข้อที่เราพูดมาแล้วเพื่อนจะเริ่มด่าละคือถ้าเราทำตามเนี้ยเพื่อนจะเริ่มละ มันจะมันจะด่าเราละถึงแม้ว่าเราจะ kill ได้หรือ kill ไม่ได้อะ เออมันก็จะด่าเราละถึงเรา kill ได้มันก็ด่าเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วก็ mute ไมค์แม่งจบมันอาจจะดูแบบเห็นแก่ตัวว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ call fight กันหรือไม่ call ทีมอะไรเงี้ยคือ call ไปก็ไลฟ์บอยบางทีบางทีแบบ บางที call ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ mute ไมค์เล่นยิงคมๆเท่ๆดีกว่าเนาะแพ้ก็ลบน้อยชนะก็บวกเยอะอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปข้อที่หกนะครับโอ้โหแบบแหมใกล้จะจบกันแล้วนะครับผม การฝึกเล่นโอเปอเรเตอร์นะครับให้คล่องนะครับผมยังไงก็อยากจะให้จารย์เอแนะนำครับแล้วก็ตัวที่เล่นกับโอเปอเรเตอร์ได้ดีนะครับผมอยากให้จารย์เอแนะนำหน่อย ว่ามันดียังไง
โอเคครับ ก็อย่างแรกนะครับ Operator เป็นปืนที่ทุกคนก็รู้นะว่าเป็นปืนที่ยิงนัดเดียวตายนะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ไม่โชคร้ายจนเกินไปเกมมันบั๊กแล้วยิงไม่ตาย ก็ส่วนใหญ่ก็จะยิงตาย ซึ่งเป็นปืนที่มีเอ่อความแรงค่อนข้างสูง แต่ข้อเสียคือปืนมันใหญ่เนาะมันหนัก การเคลื่อนที่มันก็ช้า ซึ่งปืนเนี้ยถ้าไม่ซูมเนี่ยก็โอกาสยิงโดนน้อย ซึ่งมันก็ต้องมาควบคู่กับการใช้ตัวละครเลือกใช้ตัวละครนะ คือผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกตัวละคร อย่างเช่น ตัวละครที่ไม่มี movement อย่างเช่น คุณอาจจะเลือก Sage มาอย่างเงี้ย แล้วการที่คุณเล่น Op เนี่ย มันอาจจะดูเห็นแก่ตัวกับทีมมากเกินไปหน่อย เพราะว่าถ้าสมมติว่า Operator คุณตกปุ๊บเนี่ย ทีมก็จะเกิดความร้อนรนในใจว่าทำไมคุณหยิบ Sage คุณถึงต้องหยิบ Operator มา อ่า แต่ข้อเสียคือถ้าคุณยิงโดนเนี่ยคุณแม่น ซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำนะก็จะมีอ่ะมี Jett นะ เพราะว่ารู้อยู่ว่า Jett Jett มี dash นะ หรือมี Updraft เนี่ยสามารถเล่นได้มี smoke อ่าสามารถเล่นกับตัวเองได้เลย ตำแหน่งต่อไปก็คือเป็นตำแหน่งตำแหน่ง smoke นะ ผมบอกเลยว่าตำแหน่ง smoke เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เล่น Operator ได้ดีเป็นอันดับสองเพราะว่าคือเขาสามารถปิดจุดในที่ที่เขาแบบว่า คือเขาสามารถกำจัดการเล่นพื้นที่ของผู้เล่นทีมตรงข้ามได้ สมมุติว่าเนี่ยเขาเนี่ยไม่อยากจะให้ศัตรูเดินมาทางนี้เขาก็ smoke ปิดไว้ ยังไงศัตรูก็ต้องออกมาจาก smoke ซึ่งเวลาศัตรูออกมาจาก smoke เนี่ย คนที่เห็นก่อนคือฝั่งฝั่งเราฝั่งที่อยู่ข้างนอก smoke ก็จะเห็นศัตรูที่ออกมาจาก smoke ซึ่งโอกาสได้ยิงเนี่ยแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตัวละครที่ smoke เนี่ยถือว่าผมแนะนำแนะนำเลยก็คือ Clove เลยครับ number one เลย
โอเคครับผมก็ไม่น่าจะดูเห็นแก่ตัวนะ ถ้าสมมติว่าเราจะเล่น Op ก็ถ้าใครเล่นโหดยิงโหดนะครับผมก็บอกเลยว่าขาขารับนี่ขารับนะขารับนะ ขาบุกนี่เล่น Op อาจจะโดนนะอ่าถ้าไม่ช่ำเนี่ย แต่บอกเลยว่าอ่าฝ่ายตั้งรับนี่ผมบอกเลยว่าเล่น Op นี่บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผมถ้าเล่นเป็นนะอ่ามันจะสร้างความกดดันได้เยอะเลยแหละสำหรับ rank ต่ำๆนะอ่าอย่าง Sil Gold Bronze อะไรเงี้ยอ่าโอเคครับผมก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับผมก็ให้เราเน้นการที่ mechanic ครับมากกว่าทีมเวิร์กก็คือเหมือนว่าให้เน้น skill play มากกว่าทีมเวิร์กประมาณนั้นอ่าแล้วอยากให้อาจารย์เออธิบายหน่อยว่ายังไง
โอเคครับ ก็อย่างแรกอะครับ Mechanic คือการเล่นนะครับ ก็คือการเล่นในตำแหน่งหรือตัวละครนั้นให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ คือทุกทุกตัวอะครับหรือทุกตำแหน่งเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์การเล่นนะอารมณ์เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามี default มี default อยู่อยู่แล้ว สมมุติว่าคุณเล่น Duelist default คือการเปิด site อาการเล่น Smoke default ก็คือการ Smoke ให้เพื่อนร่วมทีมหรือ Smoke ได้ปิดจุดต่างๆที่อารมณ์เหมือนกับว่า default Smoke อะทุกคนมาเปิดมาคุณต้อง Smoke ตรงนี้แน่นอนอะไรแบบเนี้ย คือทุกตัวทุกตำแหน่งมีมีแบบว่ามี default เป็นของตัวเอง ซึ่งถามว่าการเล่นตาม Mechanic เอ่อดีกว่าทีมเวิร์กไหมคำตอบคือ ขึ้นอยู่กับทีม สมมติว่าคุณเจอทีมที่เน้นยิงอย่างเดียวอย่างเงี้ย หมายความว่าคุณเนี่ยแค่ไหลไปตามเพื่อนคุณก็จะชนะ แต่ถ้าคุณเจอทีมที่แบบว่าเฮ้ยเราอยู่ฝั่งกันเนี่ย แม่งเข้าไปบุกอย่างเดียวแต่แม่งยิงไม่โดนสักนัดเลย การที่คุณไหลไปตามเพื่อนอันเนี้ยไม่ชนะละ ไม่ชนะแล้วแน่นอน คุณต้องเล่นตาม mechanic สมมุติว่าเนี่ย คุณเป็น Initiator ตัวส่งของ แล้วเพื่อนทุกคนเนี่ยวิ่งเข้าไปอย่างเดียวเลย ไม่ทำอะไรเลยวิ่งเข้าไปตายวิ่งเข้าไปตาย คุณอาจจะต้องจ่าย skill เพื่อที่จะช่วยทำให้คนในทีมเนี่ยเล่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม คือคุณต้องพยายามชงให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ดี การชงหมายความว่าไง หมายความว่าเราเล่นหรือดึงประสิทธิภาพในตำแหน่งนั้น หรือตัวละครนั้นให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อที่จะชูคนในทีมที่ไม่เล่นตามตำแหน่งหรือเล่นไม่เล่นตามทีมเลย เพราะฉะนั้น mechanic ในเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าสำคัญมาก ถ้าคุณสามารถเล่นได้ตรงตามรูปแบบ หรือ mechanic ในตัวละครนั้นอะโอกาสชนะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติว่าคุณเล่น duelist แล้วคุณเนี่ยวิ่งเข้าไปคนตายคนแรกเนี่ยมันหมายความว่าเกมน่ะแทบจะไม่มีโอกาสชนะแล้วใน win นั้น เพราะว่า mechanic ของ smoke คือ smoke เนี่ยแทบจะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่ตายเลยนะ ถ้าคุณยัง smoke ไม่หมด หรือว่าตัวละครนั้นสามารถรีรี smoke ได้เงี้ยคุณก็ไม่ควรตายเลยอะไรแบบเนี้ย คุณเพชรน่าจะเจอบ่อยนะครับ วิ่งเข้าไปตายนะครับ ใช่ไหมครับคุณเพชร
อ่ามันก็มีบ้างนะเออถ้าถ้าตาไหนผมเจอแบบ แบบพวกแบบ แบบเล่นโง่ๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเน้น mechanic ตัวเองอะไรเงี้ย อาจจะมีเหมือนทำที่ทุกอย่างที่เราพูดมาทั้ง bait มั่งทั้ง เอ่อแบบหาข่าวใช้เพื่อนเป็น info บางทีคือถ้าเราสังเกตนะทุกคนอันนี้ผมชวนให้ทุกคนถกเถียงกันนะ คือถ้าคือถ้าใครไม่เจอเหมือนผมก็บอกไม่เจอได้ในคอมเมนต์นะก็คือเวลาเราเล่นอินนี้เนี่ยไอ้ไม่ใช่เวลาเราเล่นวาโลเนี่ยเวลาเราเข้าไปในเกมเกมหนึ่งปุ๊บสมมติส่วนใหญ่ผมก็จะกด duel แหละ เล่น duel สิ่งที่เราจะเจอบ่อยก็คืออินนี้หาข่าวไม่เป็นอ่า บ่อยมากคือกดสิบตาเนี่ยผมบอกเลยแปดตาเนี่ยอาจจะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดตาเนี่ยประมาณเนี้ย คืออินนี้หาข่าวไม่เป็นหาข่าวไม่ได้ ก็วิธีที่ใช้ก็คือคือมันอาจจะดูเห็นแก่ตัวนะก็คือแบบบางทีก็ใช้เพื่อนอะไรเงี้ยคืออย่างผมเนี่ยถ้าตาไหนไม่มั่นใจมากๆเนี่ยผมจะไม่ entry first นะจะ entry second หรือไม่ก็แบบเข้าที่สองลำดับสองลำดับสามเลยอ่ะเออเพื่อที่จะแบบ เอาแต้มอ่ะเออเราต้องการ win อ่ะเพราะเราก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรนะครับผมก็ เออก็ฝากทุกคนนะครับ ก็ใครที่รับชมอยู่ก็ วิธีเหล่านี้ก็น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแหละครับในการที่จะทำให้คุณนั้นหลุดจาก Sil rank Sil rank Gold นะครับ rank Bronze นะครับผมยังไงก็ เอาใจช่วยทุกคนนะครับที่กำลังไต่อยู่นะครับผมใครแวะผ่านมาดูก็อย่าเพิ่งพิมพ์ด่ากันนะครับว่าเห็นแก่ตัวนะผมเพราะว่าจริงๆคือโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ การที่เราอยากชนะก็ เราแต่เราต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะในการที่เราจะทำแบบนี้นะครับผมก็ทุกวิธีที่พูดมาบางวิธีก็อาจจะดูไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเท่าไหร่แต่มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราชนะได้อะไรเงี้ยเออ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณจานเอนะครับผมที่ มาร่วมเสวนานะครับ แล้วก็มาแนะนำนะเจ็ดวิธีนะครับในการที่เราจะหลุดจาก rank ต่ำนะครับผม rank bronze sil gold นะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์เอมากนะครับผม
ครับ
อ่ายังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ